ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันร่วมแจ้งเตือนจุดเสี่ยงอันตรายถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง แยกนิคมพัฒนาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยองซึ่งเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำเพราะผู้ขับขี่มักง่ายใช้ความเร็วสูงและแซงในที่ห้ามแซง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง แยกนิคมพัฒนาถึงอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลที่มีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยจากการสังเกตพบว่าถนนช่วงนี้เป็นเส้นทางตรงระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรผู้ขับขี่จึงใช้ความเร็วสูงที่สำคัญเกาะกลางถนนเป็นเพียงเลนสีกว้าง สาม เมตรผู้ขับขี่บางคนจึงมักง่ายใช้เกาะกลางสีเป็นที่แซงขวาทำให้พลาดประสานงานกับรถที่วิ่งสวนมาอย่างรุนแรงได้ ทางทีมงานศูนย์จึงได้เข้าพูดคุยกับคุณรุ่งโรจน์สถิตผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดระยองซึ่งชี้แจงว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากประชาชนที่มักจะใช้ความเร็วสูงและชอบขับคร่อมเกาะกลางสีเมื่อต่างคนต่างแซงขึ้นมาจึงประสานงากันได้
ทางหลวงหมายเลขสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง แยกนิคมพัฒนาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนี่ยมีระยะประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งถูกออกแบบเป็นเกาะสี paint marking นะฮะก็เพื่อความประหยัดในการออกแบบนะเป็นสีช่องจราจร ซึ่งปัญหาคือการใช้รถใช้ถนนของผู้คนที่ใช้ถนนสัญจรไปมาเส้นนี้นะฮะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากไม่เคารพกฎจราจรกับรถในเลนที่เราไม่กำหนดไว้ให้นะฝ่าฝืนกฎจราจรขับย้อนศรนะฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเป็นประจำเกิดจากความประมาทนะฮะคือขับลักษณะว่าตรงกลางเป็นเกาะสีเนี่ยต่างคนต่างแซงมาเจอรถช่องจราจรที่หนึ่งที่สองช้าทุกคนก็จะวิ่งไปบนเกาะสีทำให้เกิดการประชนสารงานบ่อยครั้งนะฮะแล้วก็ยังมีประชาชนหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วยกับเกาะสีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแต่ก็มีประชาชนบางบางรายไม่เห็นด้วยเนื่องจาก ไม่สะดวกในการที่กลับรถเพราะว่าการที่เราทำเกาะเกาะยกเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดจุดกลับรถที่แน่นอนและมันจะค่อนข้างจะปลอดภัยฝากมาผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะ ว่าขอให้เคารพกฎจราจรให้มากนะฮะเพราะว่าเส้นนี้เป็นรถที่ว่าใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับอยากฝากประชาชนด้วยครับ
นอกจากนี้แม้จะกำหนดจุดกลับรถไว้ให้แต่ก็มีผู้มักง่ายแอบกลับรถกระทันหันจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคุณรุ่งโรจน์ยังแจ้งอีกว่าถนนได้ออกแบบตามแบบของวิศวกรรมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผู้ใช้รถใช้ถนนไม่มีวินัยจราจร ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน จึงขอฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านไปช่วงบริเวณนี้ ให้ขับอย่างมีระเบียบวินัย ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน